สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family สีไทยนะครับ
อ๋อนึกว่าอีเฟนเวิลด์ อีเฟนเวิลด์ปิดช่องไปแล้วเหรอครับ ปิดไปยัง
ยังครับแค่ไม่เคยลงคลิป
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่สบายหรือเปล่าฝากช่องไฟทองคำด้วยนะคะ บ้านช่องไฟทองคำนะคะ
อันนี้เราก็มาแห่งานนะครับ
ไปเสียงเป็นอย่างนี้
ตอนนี้ก็ กำลังทาสีเผือกนะครับ นี่ครับ ทาสีเผือกนะครับอันนี้ก็คือ พายทองคำนะครับ <coughs> พายทองคำนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ หลงตลอดทางครับ วันนี้ช้างก็มาหลายเชือกมากนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ทาสีเรียบร้อยก็จะ เริ่มขบวนการแห่ อันนี้ก็คือพายวเล่นะครับนี่ นี่พายวเล่ โหพายวเล่นี่ชมพูแจ๊ดเลยครับ
โอเล่ FC Thailand
นี่พาวเล่นะครับ
ครับ เฮ้ย ลุกมามาเอามาเอามามามาอู้อู้ อุนจิสัง
นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดู พ่อใหญ่ศรีไพรกันหน่อยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI กันนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI
สวัสดีครับ จุงกะนะครับผม ตอนนี้กำลังเร่งงานมากเลยนะครับ ทาสีเผือกนะครับผม โอ้
เราหลงมาหลังครั้ง เราหลง มานะครับหลงทางครับวันนี้
โอ้ยแม่ โอ้ นี่
วันนี้ก็ แห่งานกฐินนะครับ ใช่ไหมคุณพ่อ
ครับผมกฐินของหมู่บ้านใหญ่นะครับ
<laughs>
อันไหนครับ
อันเดียวกันก็องค์บากบ่
อันเดียวกันแหละครับผม เล่นหนังองค์บากคือกันเลยครับ ถอย เชือกนี้40กว่าครับ ถอย รุ่นไหม
อันนี้ก็คือสี ล้างออกนะครับนี่ เป็นสีที่ล้างออกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู แถวฝั่งข้างหลังหน่อยนะครับ วันนี้ก็ช้างมากันหลายเชือกนะครับวันนี้
10 เชือกครับผม
ครับ มากัน10 เชือกนะครับ
ถอยสุดรอดถอย
เดี๋ยวเราพาไปดู พ่อใหญ่ทองเงินกันหน่อยครับตอนนี้
หยาบก็บอกว่าทำงานหยาบที่ช้างนะ
โอ้โห พายทองเงินนะครับเนี่ย นี่ครับ
นี่ ของกิโลยางครับ
ครับ
ของกิโลยางคนไทย
ลงนะครับ
ทาสียาง
ทาแล้วครับทาจนจะเต็มตัวแล้วครับนั่น
เหรอ มาเร็วจัง
ได้ครึ่งแล้วครับครึ่ง
เอาของลุงไหม
เยอะกว่าอีกครับ
โอ้ก็สร้างผิดเนาะ ครับผมขอบคุณครับผม
วันนี้ก็มาแห่งานกฐินนะครับ ช้างก็ มา
ครับผม
แห่นะครับ10เชือกด้วยกันนะครับวันนี้ ก็หลังจากที่ทาสีเสร็จก็จะ เอาไปแห่เลยนะครับ วันนี้ก็นอนค้างคืนอยู่ที่นี่นะครับ หนึ่งคืนนะครับ แห่วันนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ วันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่นี่ก็บรรยากาศดีครับไม่ค่อยหนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันหลายๆเชือกเลยนะครับนู่นครับ มีฝั่งนู้นอีก อันนี้ก็คือ พายแก้วนะครับ อันนี้ก็ช่องกุยอาเจียงนะครับนี่ นี่ครับ แป้งโจมครับ <laughs> ช่องกุยอาเจียงนะครับนี่ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นพายวลีนะครับนู่น จะเสร็จแล้วครับพายวลี อันนี้ก็คือพายแก้วนะครับ วันนี้เราพามาดูช้างหลายๆเชือกเลยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ